เนี่ยเข้ามานิดเดียว ก็เอาเลยนี่ ดูวิ่งมาดูดิ
10ก็คือเซเว่นหน้าโรงเรียนบุญเจริญซอยในซอยโรงเรียนบุญเจริญ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
สรุปไปสรุปมาแล้วนะ ไปสรุปมา
คราวนี้ อันนี้คืออยู่ในรูปพอขยายได้แล้วเนี่ย ก็เคสนักเรียนตีกันไง ครับ คราวนี้มันจะมีสองอย่างคืออันนี้น้องเขาเป็นเด็ก ทีนี้พอในการกระทำความผิดของเด็กเนี่ยต้องเชิญผู้ปกครองมารับรู้ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชิญมาเนี่ย อันนี้ร้อยเวรอันนี้ สารวัตรป้องกันปราบปรามนะครับอันนี้สารวัตรสืบสวนจะเสียอนาคตละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตรวจสอบแล้วอยู่ในกลุ่ม อยู่ใน น้องบี้ กับน้องเอี้ยมเนี่ย ก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับตามกล้องวงจรปิดนี้แล้วความผิด คนที่ใช้อาวุธมีดแทงเพื่อน หรือใช้อาวุธมีดฟันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัวแล้ว คนมาทีละคนมันก็ไม่นั้นก็ต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เคสนี้เป็นเคส เด็กนักเรียน โรงเรียน แถวตำบลบางโฉลงนะครับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอบางพลีเนี่ย เป็นเด็กม.ต้นกับเด็กม.ปลายก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับ แล้วก็มีการใช้ อาวุธมีดทำร้ายร่างกายกันนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 20 นะครับแต่เนื่องจากเนี่ย เป็นเหตุที่เกิดในลักษณะ มีผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ อยู่เป็นกลุ่มหลายคนนะครับ เราก็เลยใช้ เวลาไปพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเนี่ยเพื่อแยกตัวผู้ก่อเหตุมาเนี่ย ก็ใช้เวลา 2-3 วันนะครับและตอนนี้เนี่ยก็คือทราบตัวทั้งหมดแล้ว วันนี้ก็ได้นำตัวมาเพื่อให้ร้อยเวรสอบสวนนะครับนำผู้ปกครองมาก็ทยอยมา สอบตั้งแต่เมื่อวานบางส่วนแล้วแล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ตอนช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะครับ ก็จะ ท่าน ก็จะนำไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับไปตรวจสอบการแจ้งข้อหาที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ